ผมออมกองทุนรวมเดือนละ 1,000 บาท ผ่านมา 5 เดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตพอร์ตให้ดู ขอนิดนึง ผมทำเพื่อเป็นแค่กรณีศึกษาเฉยๆนะ ก่อนลงทุนควรศึกษาก่อนเสมอ ไปไปไปต่อ ถ้าใครอยากดูตั้งแต่เริ่มวางแผนดูได้ที่ playlist นี้ของ TikTok ของผมเลย ตอนนี้พอร์ตเป็นยังไงบ้าง ก็ต้นทุน 5,000 บาท ได้กำไร 213.80 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 4.28%ต่อมาดูรายตัวกัน ตัวแรกกองทุน S&P 500 ลงทุนในหุ้นเมกา 500 ตัวแรกของตลาด บวกมา 82.19 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 5.48%ในภาพรวมผมถือว่าโอเคนะ ตอนนี้คือดีมากอะทุกอย่าง all time high ก็จุดสูงสุดนั่นแหละ แต่มันก็มีอะไรแฝงอยู่นะ อย่างหนี้บัตรเครดิตของประเทศพี่แกพุ่งไปถึง 38 ล้านล้านบาท มากกว่า GDP เศรษฐกิจไทยอีก แต่ก็ผมก็ยังมองว่าเป็นกองที่เหมาะกับการ DCA ไปเรื่อยๆแหละ ตัวที่ 2 NDQ ลงทุนในหุ้นเทค 100 ตัวแรกของเมกา บวกมา 40.14 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 4.01%ช่วงนี้หุ้นเทคค่อนข้างมาแรง คือมันก็มาแรงมานานแล้วแหละ <laughs> ถ้าดูดัชนี NDQ คือเพิ่งทำจุดสูงสุดได้ไม่นานเอง จุดนี้เราอาจจะมองว่า เอ้ย มันแพงเกินไปหรือเปล่า อันนี้ผมไม่บอกดีกว่า แต่แนะนำว่า DCA ไปนั่นแหละ ถึงจะขาขึ้นขาลงก็โอเค จะได้เฉลี่ยราคา ตัวที่ 3 CHA ก็พี่จีนเราเองอะบวกมา 71.82 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 7.18%ตัวตึงของพอร์ตจริง เพราะล่าสุดมีข่าวดีเยอะอยู่ อย่างยอดท่องเที่ยวในจีนที่พุ่ง ที่สำคัญปัญหาอสังหาเริ่มดีขึ้นด้วย ก็โดยรวมโอเคเลย DCA แบบชิวๆ ตัวที่ 4 กองทุนที่ลงทุนในหุ้นยุโรปที่มีคุณภาพดี บวกมา 12.65 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 2.53%ถึงแม้จะดูบวกน้อยหน่อย แต่ภาพรวมผมก็ยังมองว่าโอเคนะ นอกจากนี้ตลาดยังได้แรงหนุนมาจากธนาคารอังกฤษ ส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ย คือก็ต้องจับตาดูไปเรื่อยๆ ตัวที่ 5 เซ็ต50 ลงทุนในหุ้นไทย 50 ตัวแรกของตลาด บวกมา 7.01 บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.70%ถึงตลาดจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่เศรษฐกิจก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> หยอกหยอกคือผมมองว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับมาได้แหละ แต่แค่ใช้เวลานานหน่อย คือไฮไลท์ที่ผมมองอ่ะ คือโครงการแจกเงิน 10,000 เนี่ย หลังจากแจกมันจะเป็นยังไงบ้าง ต้องมาจับตาดู ซึ่งผมก็ยังคงออมตามนี้นะ S&P 500 300 บาท NDQ 200 บาท พี่จีน 200 บาท ยุโรป 100 บาท และ SET 50 200 บาท ก็เดี๋ยวผมจะมาคอยอัปเดตพอร์ตทุกๆเดือนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาสาระดีๆมาฝากอีก